เราเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่มีใครว่าพี่สาวเลยนะ
ก็ฉันเล่นดีอ่ะ
ใช่
โอ้ยอัตยามเสียเจ้าของ
เฮ้ยอยู่แล้วป้าจุกนะ
กูจะไปคอมเมนต์แบน ไอ้ช่องมันปิดไปเลยไม่ต้องเบิ้งกับคน
และนี่นะคะเป็นคู่แข่งขันระหว่าง ทีมฟุตบอล
ไม่ได้อาติเซลยา
บอล โอ้ยฝั่งนี้อะไรอ่ะเยอะมาก
สองก็ลงเลย
ถ้างั้นเล่นด้วยได้ไหมฝั่งเนี้ยอยากเล่นด้วย
หลังคู่โค้งคู่ก็ได้
รีบคู่ได้ไหม
แปดคน
ถ้างั้นนี้เล่นด้วยได้ไหม รีบคู่กลางคู่โค้งคู่หลังคู่
หลังคู่โค้งคู่
เขาคือตีเอ็นซี หาปากคือตีเอ็นซี เมื่อกี้เขาคือฉี่เอาฉี่เอาแม่เล็กออกกลางเขาโลกว่าอย่าง
ต้น
ฉันร้องบอลฉีกระยะปฏิแล้วก็บอลยอ
แต่เขาฉีกคอม เขาฉีกคอม
ห่วยห่วยห่วยชนะแล้วก็เห็นมาชนะต่อเด้อ
เดี๋ยวมาเล่นแอปแอปเออ ชนะมุดมันมันเป็นง่ายเด้
พูดเยอะนะเออยับปากยับปาก
หนึ่งแมตช์เลย
แม่แม่แม่ระวังกล้องนะ แม่บีระวังกล้อง
ไม่ฟังหรอกเห็นอยู่ มันเซ็ตไม่ต่ำอ่ะ
ไม่เป็นไรก็บังอีพี่เล็กไปอย่าพี่เล็กก็ได้วีดิ ลิลลี่อยู่บังพี่ทำไม
ในเวลาแบบผ่อนทีอย่างจะชอบมานั่งอะไรก็มายืน
เยอะเกิน
ดำดำ
ระวังไหม
แต่คู่นั้นก็สวยนะ คือตอนคือตอนแรกมันพับเลยมันพับตรงนี้ ตอนนี้มองมองนี่อ่ะ เต็มตีตีสองตีสอง
คือพี่บีไม่มีเลย เอาโคเลยสอง
ไม่เกิดอย่างอื่น
โอ้โห รีบโอ้ย
ยังไงคือตอกลงไปที่พื้นแล้วอ่ะ
เออ
ไม่เอาอะไร
แบบนี้ต้องโดนสั่งสอน
และนี่คือรีบโบทีมชาติค่ะ
แบบนี้ต้องโดนสั่งสอน
อ่า มีตีแล้วอุ้ยบอลเปิดอีดอกหน่อยครับ
ญี่ปุ่นเวอร์ หกสี่
เด้สองใบละเด้อ
เรียบร้อย ไดเรคชั่นทีมตัวเอง เจ็ดสี่
ตาโยเกิร์ต เออคือส้มปั่นแก้วเดียวแล้วไม่กินข้าว แต่อีส้มปั่นเดียวนี่นะ น้ำไม่น้ำผลไม้ที่แบบว่าที่ไม่ใช่ผลไม้สดอะก็คือเพียเยอะ
นินทาอะไรฉัน
ทานสดอะไรมันก็มีน้ำเชื่อมมี
ฉันเห็นเขาหันมาฝั่งนี้ ไม่ใช่เรา
โอ้โหพลาดแล้ว
ไม่ใช่ค่ะถ้าจะรับบอลอย่างนี้ไม่มีใครได้หรอก
เล็ก แบบนี้ต้องได้บอลสองเอ้ยต้องโดนสั่งสอน
เอออุ้ย แค่เหมือนแบบเหมือนแบบไอซีรีส์ไอพวกสิบเพศอ่ะ
ไม่ถ้าถ้ารับอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเปิดแบบชั้นเล็กๆเมื่อกี้ยังพอต่อได้ไม่ได้ แต่
อ่า
บอล แอด
เปลี่ยนตัว โบนัสสอนสอนสอนแม่มึงรับบอลหน่อยลูก
มันมากไม่พร้อมออกมานั่งข้างนอก
เออ อู้ไม่แต่ก็เป๊ะอยู่แล้ว
ไม่ใส่กระเป๊ะเขาใช้ตีนเปิดเขาใช้รองเท้าเปิดด้วยนะเออเขาใช้มือเปิด เขาใช้แขนเปิดแตก
เออ
ว้าล้นค่ะไม่แตกก็ล้นเป็นไงละมึง
ตลก
ทำไมเงียบ ทำไมเงียบล่ะคะ
พูดไปแล้วบอกตีดีมาก
เซตให้มันเข้าตัวตีหน่อย
บังนะนี่
เซตอะ ไม่ใช่ว่าออกจากมือแต่ว่าบอลตัวเองสวยหมดนะเมื่อกี้ ถามตัวตีด้วย
แตก
เอออันนี้ให้อยู่
บอลเลิศบอลเลิศบอลเลิศ
แปดเจ็ด
สวยงาม บอลแหลกดู บอลแหลกว่าเสถียรเลย
โอ้ โห
เสถียรแล้วเสถียรแล้ว
เปลี่ยนจะเปลี่ยนได้ยัง ยัง
ยังไม่เปลี่ยนเขาจะหยุด
อ่าอ่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เก้าเจ็ด
ลูกรักโค้ชมาเนี่ยให้ยืนยาวเลย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแล้วโดนโค้ชโดนบีบ อุ้ยงามแบบครับ
จากแต้มน้ำกลายเป็นแต้มตามโคตรเลิศอ่ะ
แปดเก้า
แต่เซตเมื่อกี้พวกฉันตามตลอดไม่ผิด
โอเค
แล้วก็แพ้ไง
ตามสเต็ปเหรอ
ตาม step ตามตลอดจะชนะได้ไง
ดูหน้านี้เขาสด
เปิดดีมากเปิดให้มือเซตได้คิดอ่ะ บวกยังเมื่อกี้
ศูนย์แปด
ไม่ฉันพลังงานบวกยัง เออเออ แต่บอลเมื่อกี้มันต่ำไปกันเลยพุ่งไม่ทันปกติกับฉันดูไฮไลท์กันมาอยู่กับพุ่งได้
ใช่อะไรก็ผู้ชายดูอ่ะ นี่ยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
เก้าศูนย์ น้องอยู่ข้างหลัง
แล้วฉันไม่บอก
อุ้ยเสียงทหารเวอร์
ว้า โอ้ ที่กี่บาท
หนึ่งเก้า
ไม่เอา แต่มันจะไม่เข้าอีหลอก
เยี่ยม เอา
ว้า
เออ
ว
ดีแล้วดีแล้วมันเป็นหน้าที่ของตัวตีออกจากมือคือสวยหมดออกจากมือใช่
พลังงานบวก
ออกจากมือเรามันคือสวยหมด
สวยหมดเออ
มันเป็นหน้าที่แล้วตี
กด
ถ้าสวยคือตีให้มันได้แต้มถ้าไม่สวยคือแก้ไปก่อนประคองไงแล้วกลับมาบล็อกรับใหม่
เออบ้านบ่อยก็ตอนอย่างนี้
เออบ้านไผ่ฉันสอนอย่างนี้แหละ
เอ
ดี
อดี
ดี ดีแก้
เออ
ดีลูกนี้หยอดลูกนี้หยอดลูกนี้หยอด
เออเออ เออเออผู้เดียวผู้เดียว โอ้โอ้ โอ้เลิศ
ซ้อมคุณแล้วจะตายใช่ไหม
อันนี้ดีแล้วมองเป็นของโปรเซส อันนี้ลิโบถูกต้องแล้ว
บอลสองของ perfect
โปรเซสถูกแล้ว
ริโบไม่สไลด์เลย
ไอ้ถูกแล้วลิโบถูกแล้วลิโบต้องถูกต้องแล้วเก่งมากลิโบ นายตำรวจยอดดีมากเลยค่ะ
หนึ่งสองไปโบนัสไฮไลท์มาต่อ
ก็ส่งต่อพลังงานบวกเลยถ้าดูแล้วแบบ
ใช่
ส่งต่อพลังงานบวก
เอาแม่งลบให้มันดิ่งไปเลย
บังเอิญได้ โอ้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 ยัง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 ไกลหน่อย
สามหนึ่ง
มุมหนีบ่เคยได้สักลูก
โอ้
โบนัส โบนัสเรา
มันเล่นบอลโชว์มากเลยอ่ะ
เขาเป็นอย่างนี้ในใจมึงอยากบุยหยีฟ้ากูรู้อยู่ มึงอยากดม แต่มันทนหลายเลยซื้อไปนะฟ้า เอาไปหาบอกอย่ามาเกิดเออ
เออไม่หาอยู่ซื้อมือเนาะ
อย่าให้เด็ก
วันนี้มันเล่นเจ็ดย่างไก่นะฮอกับพี่ฟ้าคิดถึงนะ
เออ เออ อย่าให้เดี๋ยวบอกเขาสิ
สองสาม
แล้วเราส่งคลิปอันนี้ไปให้นางปะที่หล่อนแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เจเจไม่ตอบไป
ได้ส่งไป
เฮ้ย มีอารมณ์ทางเพศอ่ะ
ใช่ส่งคลิปเสียงที่มีอารมณ์ทางเพศ
คือพูดดังๆ
สี่สอง
มีที่หนึ่งหนึ่งอะไรนี่
แอปเสียง
อุ้ยสวยมาก ดีเกือบ
สามสี่
บ๊ายบายพี่ฮาเจอกันค่ะ ทำไมกลับไวจัง
อีกประมาณสองหมื่นเป็นเดือน
ไม่ไหวแล้วนะ
วันหยุด วันหยุดฉันสนุกไม่เกินวันละร้อยห้าสิบถ้านอนอย่างเดียว
เอาก็นอก
เออได้ส้มตำนี่กินข้าวไปสองร้อยห้าสิบแล้วตัวตกกับคนละสองร้อยห้าสิบ
ก็ได้อยู่เลยสองร้อยห้าสิบ
เพราะว่าตุ่ม ตุ่มแสบแสบลาย
ลงตุ้มแตก ส่งพลังงานบวกเออเออไปโน่นมีโน่นกลางอีก
เลขเมื่อกี้หน้าอะไร หน้าสองเราต้องอย่าเพิ่งถอยไกล เราต้องดูก่อนว่าจะมีบอลสองไหม เป็นลิฟอ่ะ
รอมาโลก
เออนี่สวย เลือกได้เออเห็นไหมถ้าวันแรกสวยเซตเลือกได้มันก็ตีได้เมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่อันนั้นอ่ะ หน้าสองอ่ะ มึงถอยมาอีกกูจะแซ่ตีขาเลย
พี่กล่อมลูกเดียวได้
อันนั้นหน้าไหน เอ
เออ
อ
หน้านี้หน้าหนาว
แล้วช่วงใน
โอ้ตาหักหลายบักฮา
หกสี่
โอ้ เชิดแล้ว มีเล็กเชิดแล้วเออเออจับรองเท้าเหมือน professional
สิบหกสิบสี่นะเผื่อมีคนถาม
จับตูดลูดย่อ รับตึ้งสอง เฮ้ยเซนเซลง
ซานต้าอยู่ไหนวะ
ตายกัน เซนเซลงแล้วยังไม่ทำแต้มเลยเซนเซ โอ้ลิโบเปิดบอลตึงมาก
หกเท้าหกเท้า
เขาบอกเก่ง
ตีบอล
สิบหก
ยินดีด้วยความสุขที่จะพักต่อเลย ดีตั้งแต่
ตีจะบอล
สิบเก้า
โบวิน ยูโบวีอะจับผมจับผมรูดผมเสร็จปุ๊บจับสูตรตกดา <laughs> ตกกลางตกตีน อ่ะย่อย่อ วันแรกตึ้ง
อุ้ยบอลแรกญี่ปุ่นเวอร์สวยเลิศ ไปได้ไปได้จ้า มา
เป็นฉันจะเป็นคนนั้นเดอแกเอง
สิบแปดสิบเจ็ด
ให้ฉัน
แปดเข้า
จอมโลกเดียวได้
ไปยังไงยังไงยังไงเออ ดูลงดูเออ ไปไปยังไงยังไงโบโบเอออาตีกันลูกแบบนี้
สูงดูมันต้องอยู่มันเอาอย่างว่าดิ
ลองโบโบโบเออ
อย่าเล่นโดนหลายละเอียดว่าอีสัตว์บทมาโทมาค่ะ
โอ้ ว่าไงครับ
ห่วย
เอาเพื่อมัน
ไล่ไล่ไล่
เอามา
สิบเก้าเท่านะ
หรือว่าฉันต้องดมก่อน
ตี
อ้าวเฮ้ยอันดีเฮ้ย
แม่ดี
บอลตรง
อันนี้ไม่มีใครบังแน่นอนรอบนี้
บอลตรงตัวแล้วอ่ะ
คิดชัวร์มากรอบนี้ไม่มีใครบังแล้ว
เออแล้วก็อื่นทำไมไม่รีบวิ่งต่อบอลสอง
ยี่สิบ
เอ
อ่ะ ลิฟมันรับโดนแล้วอ่ะ
อ อุตส่าห์เอาหัวเข่ามารับบอล นี่หัวเข่า
เขาตีเลือกคู่แล้ว
เฮ้ยโอ้ my god
เขาเป็นเก๋เขามาหัน
เออ เข้ามาเท่าเดียวแบบ
ใส่ช่วยไปบอล ไปเล็ก
โอ้ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ถอยยาวไปมันบอลเขาแทรกไม่มีบล็อกแล้วเขาไม่ตียาวขนาดนั้น
ส่งพลังงานบวก
เออเดินหน้าเอาหน้าเข้าไปก่อน
เออ
แล้วก็มือบังหน้าไง
ก็ไม่ได้บอลไง
เพราะว่าบอลมัน
สองเก้า
บอลมันบล็อกไม่ทันเขาไม่ตียาวอยู่แล้วก็ต้องฝัง
ถ้าเรามือมาฝั่ง
วิเคราะห์เกมนี้ดีได้ได้ย้ำจะของทำอะไร เล็ก
จับเห็ดเนาะ หาจับเห็ดบอก มันศูนย์ศูนย์ค่ะกี่ ค่ะ
อ่า เมื่อวานป่าคนอยู่หลัง เดี๋ยวมาหอดของเนี่ยเรามาหอดที่รถมาจากหุ่นมาหอดนี่ตีหาเนาะ มาจากไปไกลไหนอ้างทองแล้วก็ไปเอาเลยที่หันแล้วก็ กลับมา ไปร้านนี้นั่นล่ะ ไม่ก็ต้องได้กินไก่ทอด
ไป
บ๊อบเปิดงูดงีด
ยี่สิบสามยี่สิบเอ็ด
ที่กินอย่างที่กินอย่างเลยไปหม่องหรือที่ไปหาซื้อหม่องตลาดนั่นไหมเนาะที่ธนาคารกรุงไทยอะไรที่มันจะเป็นตลาดเต่า เสือยังตั้งบ่แล้วก็เลยบอสกินอุ๊ยหน้าเซเว่นที่มีร้านขายอาหารอีสาน บ๊อบเปิด ก็เลยอุ๊ยถ้าเราไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่อินธรรมราเพราะว่าย้ำมือเศร้าไปเห็นงานตื่นสวยไปบ่ทันแต่ย้ำนี่เขาน่ะเห็นแบบตีหาเนาะ
สองสาม
บ๊อบเปิดกูซูนหลายกูแช่งแมงไปเลยตีลาน ขอแมงค่ะเออดาเบิดแข่งแมงขายพอดีกูไป
ดาเบิดเลย
แล้วก็กลับไปนอน ในในใจยังเออไม่ในใจอย่างง่วงมากแต่แบบว่าก็อยากกินแหละ
เลยจอยเลย
เออ
จอยเลย ไว้เลยว่าเป็นแดดสมกับโซจูหาแรง
อุ้ยยเดี๋ยวมาแรง
สามเก้า
โอ้ถึงว่ามันในนี่ดีมันมันตัวมันเบา
ที่จริงมันอยู่ของมากๆอะไรที่ฉันตื่น ฉันเปิดแอร์เออฉันฉันมาถึงห้องสี่โมงสี่สิบเจ็ดแล้วฉันก็เปิดแอร์รอเลย
แสดง
ไปกินโจโจไป
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
เหลือใบเดียวแล้วเอาหน้าเข้าไปลองด้วยอีเล็ก
เออ
ทำก่อนลูกนึง
จะไปวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอา
ยี่สิบสี่เท่า
ไปใจในเฮ้ยเบอร์สี่เฮ้ย ทหารอากาศเฮ้ย
นี่
เปลี่ยนนี้เซนลอง
แล้วไปที่นี่ที่แบงค์ผมไปอีเล็ก
หมายถึงเอาเซนลงมาเสิร์ฟ
แล้วได้เล่นพงเหรอ
เดี๋ยวเซนอยู่
บอไม่เอาบอบอแต่ว่าอีโบนาเดตี ปกติไปโซน ออก ลง ออกออก
ห้าสี่
เดี๋ยวแหละกูอยู่เยเส้นเยเส้นตีเส้นโซน แถวเจอบล็อกแตก
ก็ได้ของผมไปแล้วป่ะ
มันแตก เจอบล็อก
พอย ยี่ห้าเท้า
อุ้ยเราคุย เซนเซลงแล้วอ่ะ
เซนเซโมโกโมโก
ก็บล็อกหา
ถอดเล็กหนึ่งลูก
โอ้
หกห้า
บอกเป็นพ่อพันธุ์ ซื้อไม่ซื้อไม่มีใจเลี้ยง
เอาจะเกมแล้วเหรอ
ก็ค่ะคือ
จะออกสองไหมนี่ถ้าออกสองจะใส่รองเท้ามาไหม
ออกต่อออกต่อน่าจะ
คือมันหก
ทรงมันนี่เนาะ
อีกแล้ว
เหลืออีโบนัสตีคนเดียว โลด
อ่าไม่ออกสอง
หกเท่าหกเท่า
อยู่ไปเลยค่ะ
อยู่ที่มึง
มาเลย
โอ้ยเรื่องกิน
ใครถึง
ออกมาแล้วมีอ่าง
ไม่ไม่
แต่ที่เกียจขับรถไปไปไปรถเลย
เยี่ยอ้วน อุ้ยอะไรอ่ะ
ยีที่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวเนาะ
เนอะคืนนี้คืน
คืนนี้คืนนี้
ว้าย
นี้ เราน่าจะแบบมีแบบตั้งตี้แบบดูช็อตของฟูซีรีส์พร้อมกันเนาะ
เล็กอีเล็กช้าๆสวยโบนัสตีอย่างเดียวไม่ต้องคิดเออดี
บอกด่า
ว่ามีสาวๆที่เท้าหลายรู้ค่ะ ฝั่งนู้นนำอีกแล้วเหรอ กูวางเขาเลยนะ
ดีไปเลยมือแตก
โบนัสสองหน่วยเสิร์ฟเอา
โบใส่ใจ
เอาคือออกมา
น่าจะไปอีก
กูเมื่อยค่ะ แปดสี่
เออ
ก็ตีตุก
บล็อกออกตรงเก้าสิบเก้าจุดแปดอ่ะ แล้วเบอร์ยี่ห้าเองเข้ามาแรง
ไม่น้องมันขึ้นทุกลูกไง
เออก็มันออกตรงยี่สิบเก้าจุดแปด
ไม่ก็ต้องมาหลังยายแบงค์บอกยายแบงค์ไม่ต้องฟัง
แบบนี้
เกม
เพราะเป็นเซนั่นแหละ
ยอมหน่อยเถอะ
เฮ้ย
เฟรมเฟรมนั่งเหมือนพระมาก
จะเป็นพังไง
พระปางนอนกินเอง